สวัสดีครับ ครัวเชฟหนุ่มภูไทครับ มื้อนี้หนุ่มภูไทสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ด น้ำข้าวปุ้นครับ สูตร ส้นตีนไก่ครับมื้อนี้เป็นน้ำยาส้นตีนไก่น้ำใสครับส้นตีนไก่น้ำใส นะครับรับรองว่าสูตรเด็ดแน่นอนครับ ก่อนที่สิไปเฮ็ดนะครับเรามาเบิ่งเครื่องปรุงกันก่อนครับ วัตถุดิบเครื่องปรุงมีหยังแหน่ครับ อย่างแรกเลยครับ ตีนไก่ครับ อย่างที่สองครับ เลือดไก่ครับ เครื่องอย่างที่สามนะครับ กระชายครับ หัวสิงไคครับ ใบมะกรูดครับ ข่าครับ หอมแขกครับ แล้วก็มี เห็ดหอมครับ ผักหอมบัวครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็มา ตั้งน้ำครับ ใส่น้ำลงไปก่อนครับ ใส่น้ำลงไปเลย นะครับ เราก็มาใส่เครื่องครับ หั่นหัวสิงไคลงไปครับ แล้วก็ข่าครับ แล้วก็หอมแขกครับ ใบมะกรูดครับ กระชายครับ เครื่องทั้งเบิดนี่ครับ เราจะบ่ตำนะครับ จะต้มลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะกรองเอาน้ำ เอาแต่น้ำนะครับ เอาส่วนเศษของ เครื่องปรุงนะครับเราก็สิถิ้มนะครับ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่ น้ำตาลครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็ผงชูกำลังครับ หาน้ำจักหน่อยนึงครับเราจั่งสิใส่ ตีนไก่ลงไป เราสิตุ๋น นะครับ ตีนไก่จนมันเปื่อยก่อนนะครับแล้วเราจึงสิกรองเอา เศษเครื่องปรุงออกนะครับ ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็เลือดไก่ครับ ครับหลังจากที่ถ่าอยู่ประมาณเกือบ10 กว่านาทีนะครับตอนนี้ ตีนไก่ของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับเราก็สิทำการนะครับกรองเอาแต่น้ำใสๆนะครับกับตีนไก่กับเลือดไก่ไว้นะครับส่วนเศษผักเราสิถิ่มนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อเป็นอีกใบหนึ่งนะครับเราก็ เทกรองเอาน้ำนะครับ
ไปอยู่สิเลอกลับเจอสกลบ้าน
ครับเดี๋ยวเราก็สิ เลือกเอาตีนไก่นะครับลงไป ใส่ในหม้อนะครับ
ผู้สาวสกลห่วงหา
อีกใบหนึ่งเนาะ เลือกเอาเฉพาะตีนไก่กับเลือดนะครับ
สาวยอผู้ไทยคิดทอดอายตลอดเวลา อยู่กรุงพี่จ้ากลับคืนมาสาวนาคอย
ส่วนเครื่องเนี่ยก็ เราจะต้มเอากลิ่นนะครับ
ได้ยินว่านอสาวยอยังคอยคือ
ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ความหวานของ หัวหอมนะครับ
บ้านเฮา
ดับคาวของกลิ่นตะไคร้ของ
เจ้าแถวฝั่งน้องหา
ใบมะกรูดนะครับ
แห่ปราสาทพึ่งคิดถึงแข่งเรือวันนั้น
ก็เลย ตั้งชื่อว่า
ของสาวผู้ไทยรำพันแววเสียงหวานหวานหมอลำหมอ
นะครับ น้ำยา ส้นตีนน้ำใสนะครับ
แคน
เสร็จแล้วก็จะได้น้ำใสๆนะครับ อาจจะมีสีขุ่นๆของ น้ำปลาแดกแหน่จักหน่อยแล้วก็ น้ำของนะครับ เครื่องนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับถือว่าเป็น น้ำยาส้นตีนน้ำใส ของเฮานะครับ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็จะใส่นะครับ หอมบัวเนาะ
ละบาย ผู้ไทยเอ้ย ชายเอ้ยสาวตะกนคอยอายอยู่ใสชายคันได้ทา สาวผู้พานกังโกบห้องคิดเห็นน้องบ่ละชาย ชายเอ้ยกลับมาแห่ประสาทถึง อีกเทื่อหนึ่งออกพรรษา งานเสิงผีตาคนแห่บังไฟก็มีอาย
นี่ก็ใส่เห็ดหอมลงไปนะครับ
ชมน้องหานบึงกว้างชมน้องหานบึงกว้างสายลมหนาวดอกพัดผ่านพระตำหนักผู้พานกินผ้าแรงอยู่บ้านน้องตักคนเด้อดอกพีเด้ออายเอ้ย อายเอ้ย ไปอยู่สิเลอคืนมาเด้อบ้านเก่าสาวสกลน้องเงาคิดทอดผู้บ่าวจะเข้าผู้พา น้องหานสาวยอผู้ไทยก็รอตาหวานพระตำหนักเขาผู้พานรีบกลับคืนบ้านสกล
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นคร
น้ำยาส้นตีนไก่ของเฮานะครับพร้อมที่เสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยครับเตรียมกินได้เลยครับ
โอ้ยน้อ ละบา
หน้าตาของ น้ำยาส้นตีนไก่ครับน้ำใสนะครับ
ผู้ไทยเอ๋ ย
มันจะแซ่บบ่
ชายเอ๋ยสาวสกลคอยอายอยู่ใสชายคันได้ทา สาวผู้พานกังกบห้องคิดเห็นน้องบ่ละชาย ชายเอ๋ยกลับมาแห่ประสาทถึง อีกเทื่อหนึ่งออกพรรษา งานเสิงผีตาคน แห่บังไฟก็มีอาย ชมน้องหานบึงกว้างชมน้องหานบึงกว้าง สายลมหนาวดอกพัดผ่านพระตำหนักผู้พานกินผ้าแรงอยู่บ้านน้องสักคนเด้อดอกพีเด้อ อายเอ้ย อายเอ้ย